ASM STEM Fantasy.
คุณครูการจาก ASM นะครับ อันนี้มาขอแนะนำตัวน้อง S นะครับ
ค่ะ
จะเข้ามาเป็นผู้เรียนในวิชา ASM ในวิชานี้นะครับ เอ๊ะวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับน้อง S
เราจะมาทำแจกันค่ะ
เรามี อ๋อ เฮ้ยมันเกิดจากที่ว่าเรามีดอกไม้
ค่ะ
วางไว้อย่างนี้มันก็ไม่สวย แต่ถ้าเกิดเรามาวางบนในแจกันอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ไหนดูซิเป็นยังไงจะสวยขึ้นเนาะ
ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เรามา ประดิษฐ์แจกันจากวัสดุรอบตัวเรา ดูซิบนโต๊ะเรามีวัสดุอะไรบ้าง บนโต๊ะเราตอนนี้อันดับแรกก่อนเลยวัสดุของเราก็จะมี
แก้วพลาสติกค่ะ
แก้ว พลาสติกใสโอเคนี่นะครับ แล้วก็มี
กระดาษสีค่ะ
กระดาษ โอเค แล้วก็มีหลอดพลาสติก
หลอด ค่ะ
ซึ่งน้องๆเนี่ยน่าจะได้เรียนในเรื่องของตัว วัสดุต่างๆไปแล้วนะครับผมก็วันนี้เราก็จะนำวัสดุเหล่านี้เนี่ยมาประดิษฐ์กันเฮ้ยแต่ว่ามีอุปกรณ์ที่ต้องใช้อีกมีอะไรอีกนะ
มีกรรไกร
กรรไกรโอ้โหกรรไกรนะครับแล้วก็
ค่ะ มีกาวค่ะ
กาว ยู แบบนี้เป็นกาวหลอดนะครับ โอเคงั้นเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกก่อนเราทำอะไรก่อนนะ
เรา
งั้น อันดับแรกก่อนเลยแก้วของเราเรามาตัด
ตัดแก้วกันค่ะ
แก้วโอเคอันนี้เดี๋ยวครูตัด โอเค เรียบร้อยเราได้แก้วนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ต่อไป เราก็มา ทำอะไรนะ
ทากาว
ทากาว โอเคทากาวกับหลอดใช่ไหม
ค่ะ
เริ่มเลย ครูจะรอสิ ครับเดี๋ยวครูจะทากาวไว้แล้วน้องเอสก็นำหลอดติดนะ
ค่ะ
ครับติดเลย ทากาว น้องเอสใช้วิธีการ เรียงสีหลอด
ใช่ค่ะ
3 สีเปลี่ยน3หลอด ต่อ1สีเนาะ
ค่ะ
ครับเราก็จะติดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจน
วันนี้
วนรอบเลย ช่วยกัน
เขียว
โอเค ครับ เราก็ อย่างนี้นะครับหลุด หล่นอ้าวติดใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหล่น ใช้ความอดทนและความใจเย็นนะครับ ไม่ติด ครับ ตอนที่เราจัดหลอดให้เรียบติดกับแก้วให้เนียนหน่อย น้องเอสก็สามารถเอามือข้างหนึ่งเข้าไปในแก้ว เป็นตัวค้ำและอีกมืออีกข้างหนึ่งก็ติดไหนลองดูสิครับทำให้ผู้ชมได้เห็นสิ โอเคแบบนี้เลยใช่แล้วก็คือเอามือไปคั่นไว้แล้วก็ติด หลอดก็จะได้ไม่หลุดออกมาติดเรียบได้ครับ โอเคเมื่อเราเอามือที่พยายามจัดหลอดแล้วเราก็ติดต่อไปเลยครับ เราติดต่อเลยนะครับ เราต้องให้ครบทั่วเนาะทั่วทั้งแก้วเลย
ค่ะ
โอเค เลยครับ เลย
อุ้ย ขอโทษ
เป็นไร ครับ ใช้สีอะไรเรียงก็ได้นะครับเพื่อความสวยงาม นี่เอสจับ นะ ก็ใช้มือเข้าไปในแก้วแล้วก็จับให้เรียบนะครับแบบนี้ นี่ครับ เข้าไป นี่จะพยายามนิดนึงโอเคลองสิว่าให้เหลือพื้นที่ไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอเคนะเอาอีกกี่อันดีอีกหน่อยนะ
สีเหลืองอีก2อันก็พอละค่ะ
โอเคครับ อีกไหมอ๋อครบแล้วเนาะ
ค่ะ
โอเคที่เราเหลือตรงนี้ไว้เพราะว่าเราจะได้ติดอุปกรณ์ตกแต่ง
ดอกไม้ค่ะ
ดอกไม้โอเคครับงั้นเรามาดูซิเมื่อเราติดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ เราอาจจะต้องผึ่งไว้ให้แห้งก่อนเพื่อที่จะได้มาติดกระดาษดอกไม้ นะครับตรงพื้นที่ว่างที่มีอยู่ ครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรา <coughs> ที่ผึ่งให้แห้งไว้เนี่ยเรามาดูซิว่าจะพับดอกไม้ยังไงดีเดี๋ยวน้องเอสครับกระดาษ
นี่ค่ะจะเป็นกระดาษแบบนี้
นี่ โอเคเราก็เอากระดาษสีมาตัดเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสแบบนี้ก่อนนะครับแล้วเราก็เริ่มพับ ครึ่งสามเหลี่ยมแบบนี้โอเคครับต่อไปเราพับแบบไหนต่อเลยต่อนะครับ ใช่หรือเปล่า ขั้นต่อไปในเรื่องของดอกไม้ที่มาจากกระดาษสีนั้นน้องเอสชูกระดาษสีสิ โอเคครับทีนี้เดี๋ยวครูจะขอพาพับ ให้นะเมื่อเราตัดเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วเราก็พับ ขึ้นอย่างนี้ก่อนเป็นสามเหลี่ยมนะครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ พับแบบนี้ นะครับ
ค่ะ
แล้วเรา ยังไงอ๋อต้องการทำดอกไม้จากกระดาษสีกันนะครับอันดับแรกเลยเราเตรียมกระดาษให้น้องเขาเป็น กระดาษสีอันนี้นะครับสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วเราก็มาพับ ครึ่งสามเหลี่ยมอย่างนี้กัน นี้หนึ่งครั้งนะครับ เมื่อได้สามเหลี่ยมนี้แล้วเราก็พับครึ่งไปแบบนี้ก่อน นี้นะครับ เสร็จแล้วเราคลี่ออกมาอย่างนี้เราจะได้รอยตรงกลางใช่ไหมครับเราก็ มันไม่ได้รอยไม้จากกระดาษสีกันนะครับอันดับแรกเลยเราเตรียมกระดาษสีเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เราก็มาพับ อย่างนี้ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองไปแบบนี้ ครับ เราก็จะได้รอยตรงกลางสามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็พับตัว ด้านนี้มาแบบนี้นะครับ ตามรอยแล้วก็เราก็พับ อีกด้านหนึ่งมาแบบนี้ครับ เสร็จแล้ว มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็มาอย่างนี้ เรียบร้อยเราก็จะได้ ตัวต้นแบบสำหรับตัดดอกไม้นั่นเองครับ นี้มาแล้วนะครับเราจะมาตัด ด้าน ล่างออก นี้นะครับ เราจะได้อันนี้มาครับ น้องเอส คลี่ดอกไม้มาเลย โอเคครับดอกไม้
นี่นะคะ
สวยงามมาก
ค่ะ
เดี๋ยวคลี่อีกอันหนึ่งให้ดูด้วยอันนี้จะเป็นดอกใหญ่
ค่ะดอกเล็กกับดอกใหญ่นะคะ
โอเคครับ เราก็จะนำดอกไม้เนี้ย ไปติดที่ แจกันที่เรา เตรียมทำไว้แล้วนั่นเองครับตัดกระดาษที่เป็นตัวใบไม้นะครับออกมาได้แบบนี้เนี่ยเราก็จะเอากรรไกรกริด ตัวขอบมันซึ่งจะได้เป็นร่องรอยแบบนี้ครับ ให้กล้องซูมนะครับ เป็นแบบนี้พอเราคลี่ออกมาเนี่ยมันจะกลายเป็นใบไม้อย่างนี้ได้ครับ ก็มาประดิษฐ์กันใกล้จะเสร็จแล้วเนาะอันดับแรกเดี๋ยวอันนี้เราแห้งยัง
แห้งแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวครูจะใช้กรรไกรตัด เรามาตัดขอบหลอดที่เกินจากแก้วพลาสติกนี้เนาะ
ค่ะ